คนรูปหน้ากลมควรใส่กรอบแว่นข้อหนึ่งกลมข้อสองเหลี่ยม อ่า
ปึ้ง
จะถึง
วัสดุของกรอบแว่นสำหรับคนที่แพ้เหงื่อง่ายหนึ่งพลาสติกสองไทเทเนียม
จะถึง
เลนส์โปรเกรสซีฟมองได้กี่ระยะหนึ่ง หนึ่งระยะสอง สามระยะ
นี่เราให้ไปเลยสองที่
เอ้ย
นี่ก็ตอบเลย
<laughs> ตอบระยะเองเลยเหรอ
หนูแถมหนูหนูแถมให้ค่ะสามระยะ
สามระยะ มองไกลๆแล้วรู้สึกพร่ามัวแต่ไม่ซ้อนคืออาการของสายตาหนึ่งเอียง สองสั้น
จะถึง
เอ อภาพซ้อนปวดหัวเวลาใช้งานตอนกลางวันถึงจะใส่แว่นก็ยังจะมีอาการปวดหัวอยู่คืออาการของคนหนึ่งสายตายาวสองสายตาเอียง
จึ
จะ
อ่
ง
ถึง
าดึงแว่นขึ้นแล้วเหลือบตาลงแสดงว่าหนึ่ง addition พอกับการมองสอง addition ไม่พอกับการมอง
ไม่พอสิครับ
เออ การตัดเลนส์โปรเกรสซีฟต้องคำนึงถึงอะไรบ้างข้อหนึ่งสายตาข้อสองกรอบแว่นข้อสามพฤติกรรมข้อสี่ถูกทุกข้อ
เอาไปเลยข้อสี่ครับโอ้
ปึ้ ง ชนะแหละ
เข้ากันทุกข้อ